สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Bladeball ก็มีอัปเดตใหม่มากมายกับ ดาบ ที่เป็น เหมือน นินจานิดหน่อยเพราะเอฟเฟกต์นี่นินจาเลย สกิลใหม่ที่เราจะไปเล่นให้ดูนั่นก็คือ Swap ตามชื่อเลยตามชื่อเลยเปลี่ยนตำแหน่งแค่นั้นแหละ สกิลนี้มีความเหลี่ยมตรงที่ คุณจะสามารถ warp ไปหา คนที่คุณเล็งได้ใช่ แต่มันก็ไม่ตลอดไปนะบางทีเล็งไปข้างหน้ามันก็ออกขวาเหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน เราจะยกตัวอย่าง การ ใช้มันให้ดูนะครับ ตอนนี้มัน ตึงตรงนั้น มี combo นะมี combo แนะนำแต่ ไม่โปรอย่าหาใช้ ไม่เซียนอย่าหาใช้ ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้ คงไม่ได้ใช้แล้วแหละทรงนี้ นี่ครับมันก็จะเป็นการดึงไปอย่างนี้แต่ว่าก็จะมี delay ในการดึงนิดหน่อยเพราะว่าถ้าดึงกดปุ๊บแล้วไปเลยนี่มันก็จะแปะมันก็จะโกงไปหน่อย มันก็ต้องดึง cooldown ประมาณ 6 วิ 7 วิประมาณนี้ เนี่ยจังหวะวัดกันอยู่หนึ่งเงี้ยกดไปเลยแล้วก็ตี มันกันได้ อุตส่าห์ฝึกมานานท่านี้เวน ไอ้นี่มันอ่านทะลุปุโป่งเลยเว้ย ไอ้หมอนี่นี่มันร้ายกาจ นี่ครับนี่เลยอย่างนี้เลย ก็คือขั้นตอนแรกให้เรากดใช้ skill ไปก่อนแล้วพอบอลมาถึงตัวเราก็กดตี นั่นแหละมันจะเป็นการสลับตำแหน่งก็คือเราตีบอลใช่ปะแล้วพอเรา warp ไปปุ๊บบอลมันก็จะเด้งกลับไปหา ศัตรูที่ยืนอยู่ตรงนั้นเป็นไง combo คิดเอง skill มาเมื่อวานนี้คิดเองเลย ดึง เฮ้ย ใครจะไปคิดว่ามันจะทำเหมือนกัน เอาใหม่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  ใหม่มั้งมี skill กับดาบใช่แล้วก็มีโค้ดฟรีด้วยเดี๋ยวใส่ไว้ ใน แคปชั่นใต้คลิป นายจะวัดกับเรางั้นเหรอเรามีท่าไม้ตายโอ้ สุดเด็ดนะน้อง ถึงแม้มันจะ ใช้ไม่ได้กับพวกเหลี่ยมๆอย่างนายก็เถอะ นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วหายตัวใส่หน้ากูเลย นายจะดึงบอลทำไมอะเฮ้ย เอาเปล่าล่ะ เฮ้ยไม่โอ้ ไม่ได้ใช้ท่าเลยอะ เฮ้ยได้แน่คนนี้ต้องได้ ตีมาอีกรอบ นี่เป็นไง มันต้องถูกจังหวะด้วยนะคนดูใช่ไม่ถูกก็คือ ก็ไม่รู้อะก็ตาย <chuckles> ถ้าไม่ถูกก็ตายแค่นั้นแหละ เดี๋ยวใช้ให้ดูอีกรอบเดี๋ยวใช้ให้ดูอีกรอบ เอ๊ยมันรู้ทันเฮ้ยเอาเหรอ เอาเหรอน้อง เอาเหรอครับพี่ชาย ก็ตึงอยู่ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ตีโต้กันอย่างเงี้ยชอบมากเลย ฮึบ เอาเร็วอา ครับคือความสามารถพิเศษของท่าใหม่ บอกเลยว่าโคตรเกรียนถ้าคุณใช้เป็นแต่ถ้าคุณใช้ไม่เป็นมันก็จะเป็นแค่ท่า warp เฉยๆใช่ ถ้าคุณใช้เป็น คุณก็จะเก่ง เหมือนไม่เหมือนผมหรอกผมก็ไม่ได้เก่ง แต่ถ้าคุณใช้ไม่เป็น ใช่ครับมันก็เป็นท่า warp เฉยๆแค่นั้นเลยดูว่าบอลมาหรือยังอะไรอย่างงี้ ใช่ครับ เนี่ยถ้าเราแบบใช้เล่นๆเลยนะ แค่นี้เลยเป็นท่า warp เฉยๆเลย แต่ถ้าเราใช้ combo กับที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วก็ มันจะเป็นท่าที่ ดี เป็นท่าที่ดีแต่ไม่ถึงขั้นเทพ <chuckles> ระแวง ระแวงล่ะสิอีหนู คอม อืม เฮ้ยเฮ้ย แต่ถ้าโดนดึงบอลอย่างงี้ก็ไม่รับประกันนะครับ สำหรับโค้ดก็ มี4โค้ดเอ๊ย3โค้ด จะเป็น skin ดาบ นี่แล้วกันสกัน skin เออสกันเออ skin นั่นแหละ เป็น skin อันนี้ ใช่กับ โค้ดเงิน แล้วก็โค้ดอะไรอีกวะ แล้วก็โค้ด sprint ใช่ มี3โค้ดใหม่ อย่าลืม แล้วก็จะมีโหมดใหม่ที่มีชื่อว่าโหมด Rank มาด้วย อ่ะ บ๊ายบาย